เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมนะก็อยู่ในเกม FreeFire วันนี้ก็น่าจะเห็นแบบแปลกๆทุกคนเป็นตัวละครหญิงนั่นเองนะครับผมนี่ซึ่งตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครคาเพลล่านั่นเองนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมได้รับตัวละครนี้ก็สามารถเข้ากลับไปย้อนดูได้ที่มุมขวาตัวไอนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับผมนี่ก็คือผมได้รับมาแล้วเป็นตัวละครใหม่ตัวนี้ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ารับได้ยังไงเนี่ยผมได้มายังไงก็สามารถไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยนะครับผมนี่ก็วันนี้ก็คือมีหลายๆคนถามมันเข้ามามากเลยว่าเอ้ยพี่ครับทำไมไม่ทำคลิปสอนหาไข่เลยนะนี่ไข่สีแดงทำไมมันหายังไงทำไมพี่ไม่สอนทำคลิปสักทีทำไมลงคลิปช้าจังเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมนะก็อย่างแรกเลยมาดูกิจกรรมแรกกันก่อนเลยก็คือกิจกรรมตัวนี้นะนี่ก็คือจะมาพูดถึงกิจกรรมตัวนี้ทำไมมาพูดถึงกิจกรรมตัวนี้ก็คือกิจกรรมตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันบั๊กอยู่นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือรู้สึกว่ามันจะบั๊กหลายกิจกรรมเลยนะครับผมช่วงนี้ก็คือไม่รู้ยังไงนะครับผมก็คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือตามที่เขาบอกนะก็คือลงเล่นในโหมด custom room ซึ่งโหมด custom room นี่ก็คือโหมดสร้างห้องเลยนะครับวันนี้ก็คือโหมด custom ตรงนี้เลยก็คือสามารถเข้าไปจอยห้องเพื่อนๆได้หรือว่าสร้างห้องเองเล่นก็ได้ซึ่งจะผ่านภารกิจปกติมันจะต้องผ่านภารกิจใช่ไหมผมเนี่ยเข้าไปเล่นเยอะแล้วเข้าไปเล่นเยอะมากๆแล้วผมไปสร้างเองบ้างไปเล่นเข้าจอยห้องคนอื่นบ้างมันก็ยังไม่ผ่านสักทีตัวนี้มันก็คือนี่ผมมาดูในแฟนเพจแล้วนี่ก็คือกิจกรรมใหม่ปาร์ตี้รับไข่อีเตอร์ก็คือเป็นกิจกรรมเดียวกันเลยนี่ปาร์ตี้รับไข่อีเตอร์เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยก็คือตามในแฟนเพจเนี่ยเขาจะบอกว่าลงเล่นในโหมดทั่วไปรับเลยเป็นตัวโกเป็น Diamond Royale แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนแล้วก็จะเป็นชุด18วันก็อันเดียวกันเลยเนี่ยอันเดียวกันเลยแต่ทำไมในนี้บอกว่าลงเล่นในโหมดสร้างห้องแต่ทำไมในแฟนเพจเขาบอกว่าเล่นในโหมดทั่วไปอันนี้ผมก็งงๆกันอยู่นะครับผมนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่จริงๆผมก็ไปเล่นในทั้งสองอย่างแล้วแหละไปเล่นในโหมดธรรมดาก็เล่นแล้วในโหมด สร้างห้องก็เล่นแล้วแต่ไม่ผ่านสักทีคืออะไรอันนี้ก็คืออาจจะบั๊กอยู่ก็รอแบบ GM แก้นะครับผมนะก็คือมีหลายๆคนทักกันเข้ามาถามนั่นแหละว่าเอ้ยทำไม ตัวนี้หายังไงทำไมผมยังไม่ได้เลยนี่กิจกรรมตัวนี้เล่นยังไงก็นั่นแหละครับผมก็งงๆกันอยู่นะครับผมนี่ก็เอ้ยทำไมมันไม่ได้ทุกคนนี่มีคนท้วงบ้างหรือเปล่าทำไมไม่มีใครท้วงเลยอ่ะไม่มีใครหรือว่ามีคนได้กันแล้วนี่ขอโทษค่ะคือเล่นมาตั้งแต่หลายตาแล้วทั้งหมดทั่วไปทั้งแรงไม่ขึ้นต้องทำยังไงคะไหนเหมือนกันเลยไหมทุกคนลองเล่นแล้วไม่ขึ้นนี่ต้องเล่นหมดสร้างห้องสร้างห้องก็ไม่ผ่านอีกต้องสร้างห้องเองครับผมสร้างเองแล้วมันก็ยังไม่ผ่านนะนี่ไม่ใช่นะครับผมนะผมเล่นแล้วภารกิจจะให้10 เมษาไม่ใช่นะทุกคนวันนี้11แล้วมันยังไม่ผ่านนะ ไม่ใช่เลยนะครับผมอันนี้ก็คือน่าจะเป็นกิจกรรม bug อยู่นะคุณเนาะเดี๋ยวก็รอแบบ GM ก็แก้นะครับผมอันนี้ก็คือ bug ไปแล้วหนึ่งกิจกรรมนะครับมาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่า รู้สึกว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่ใช่ไหมทุกคนSummer Splash กันก่อนเลย Summer Splash อันนี้ก็คือถ้าหลายคนถามว่าเอ้ยมันเป็นของฟรีหรือเปล่ากิจกรรมตัวนี้ก็คือ Summer Splash ก็คือหาได้ยังไงสำหรับโทเค็นสงกรานต์ใช่ไหมทุกคนนี่เป็นโทเค็นสงกรานต์2020 หาได้ยังไงเดี๋ยวสายฟรีอาจจะงงกันอยู่เดี๋ยวผมขออธิบายกันก่อนเลย กิจกรรมตัวนี้ก็คือสามารถหาโทเค็นสงกรานต์2020 หาได้จากร้านค้านั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็มันจะเป็นกล่องอยู่นะครับผมเข้ามาที่กล่องเลย แล้วก็จะเป็น Summer Splash นั่นเองนี่ก็คือเรามีสิทธิ์ลุ้นรับเป็นกล่องเป็นโทเค็นด้วย หรือว่าจะเป็นชุดด้วยนะครับผมนี่ก็ผมยังไม่ได้เป็นชุดผู้ชายเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปดูสัก10กล่องไปปึ๊บเป็นไงทุกคนนี่ก็จะได้มาเป็นโทเค็นก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผมนี่ก็ถ้าแบบใครที่ดวงดี สุดๆก็น่าจะได้ชุดไปเลยนะครับผมนะก็หลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่ก็ขออธิบายก่อนเลยสำหรับกิจกรรม Summer Splash เนาะนี่ก็โทเค็นนี้ก็คือหาได้จากการซื้อกล่องนั่นเองนะครับผมนะหลายๆคนอาจจะงงกันอยู่เนาะโอเคเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคุณสำหรับกิจกรรมตัวนี้ Summer Splash ต่อไปกันเลยก็คือกิจกรรมที่เป็นปัญหากันใหญ่หลวงเลยนะครับผมนี่ก็คือมีหลายๆคนถามว่าเอ้ยพี่ครับโทเค็นสีแดงโทเค็นไข่สีแดงมันหาจากไหนครับผมเจอแต่โทเค็นสีฟ้าไข่สีฟ้าเนี่ยผมเจอใน map ทั่วไปเลย ก็คือไข่สีฟ้าเนี่ยมันจะให้เรา login เลยนี่ทุกคน login รายวันเลยนี่วันที่ 12วันที่ 13วันที่ 14 15 16จนถึงวันที่ 18จะได้รับมาเป็นไข่สีฟ้าเลย หรือว่าสามารถเก็บได้จากใน map เลยนะครับวันนี้ก็คือ drop ง่ายๆเลยนะครับผมนะซึ่งการที่เราจะได้ชุดตัวนี้มาก็คือเราจะต้องใช้เป็นไข่ทั้งสองสีเลยว่าจะเป็นไข่สีฟ้าแล้วก็ไข่สีแดง ซึ่งไข่สีแดงนี่แหละคือเป็นปัญหานะครับผมนะ ก็คือไข่สีแดงมาดูกันเลยดีกว่า นี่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 ไข่สีแดงมันมีอยู่ให้รับอยู่แค่2วัน วันที่ 19 กับวันที่ 20 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 11 อีกหลายวันเลยถึงจะได้รับเป็นไข่สีแดงนะครับนะ ได้รับแค่2วัน ซึ่ง2วันจะได้รับแค่6เอง เฮ้ย แล้วมันไปไหนอ่ะ อีกเหลือที่เหลือล่ะ 6 มันใช้ 12 นะ มันใช้ 12 แต่เราเห็นแค่ 6 อ้าว แล้วมันใช้ 12 แล้วเราจะได้ชุดยังไง หรือเขาตั๋ว <laughs> ยังไงทุกคนนี่ก็คือผมน่าจะงงกันอยู่นะนี่เดี๋ยวเรามาดูประเด็นถกเถียงกันอยู่เหมือนกันเลยนี่มันก็คือ เป็นกิจกรรมใหม่อีสเตอร์หรรษาล่าไข่บันนี่เพียง login เก็บไข่บันนี่ให้ครบตามกำหนดอันนี้คือหน้าแฟนเพจนะครับนี่ก็คือแฟนเพจจริงๆเลย แล้วก็เขาบอกว่าจะได้รับไข่สีแดงจำนวนเท่าไหร่นี่ตรงไหนนะที่เขาบอกว่านี่เห็นไหมทุกคนนี่เขาจะบอกว่าได้รับไข่สีแดง3ฟองต่อวันรวมทั้งหมด6ฟองอ้าวนั่นไงเขาบอกเลยว่าได้แค่6ฟอง แล้วที่เหลือล่ะครับ ที่เหลืออีก6ฟองหายไปไหนครับผมนี่ อันนี้ก็คือน่าจะงงกันอยู่นะครับผมนะถึงจะได้เป็นEaster Hunter นะครับผมนะ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบผิดหรือเปล่าโพสต์ผิดหรือเปล่า อันนี้คือเขาไม่ได้แจ้งครบหรือเปล่า ก็คือผมคิดว่านะครับผมมันไข่สีแดงเนี่ย มันจะ drop มาตามเขาเรียกว่าอะไรเรือเหาะนั่นเองแต่ ผมไปเล่นแล้วในเรือเหาะก็คือวันนี้ที่แบบลงคลิปไข่ตัวนี้ลงช้าก็คือผมเห็นแล้วแหละที่จริงว่ามันสามารถรับได้จากเรือเหาะที่แบบ ในเกมอ่ะทุกคนในตัวเกมที่เป็นเรือเหาะแล้วก็มันจะ drop ของลงมาก็คือที่ผมลงคลิปช้าก็คือผมไปเล่นในเรือเหาะอ่ะทุกคนผมไปตามหาเรือเหาะแล้วก็เอาขับรถตามแบบขับตามทุกรอบก็คือไม่เจอไข่แดงสักรอบเลยมันไม่เจอไข่สีแดงสักรอบเลยก็คือไปเล่นแล้วทั้งหมดทั่วไปทั้งหมดจัดอันดับก็ไม่เจอสักทีครับผมก็คือผมไปลองดูแล้วก็คือผมไปเห็นคลิปฝรั่งนั่นแหละผมไปเห็นคลิปฝรั่งของคลิปต่างประเทศก็คือเป็น GM ของต่างประเทศของอินโดนีเซียนะครับผมนะก็คือไข่สีแดงเนี่ยมันจะ drop จากเรือเหาะนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะ drop ลงมาเลยก็ผมไปลองดูไงผมไปลองดูไปทดลองดูแล้วก็จะได้แบบเอามาให้คุณผู้ชมดูว่าเอ้ยมันหาได้จากเรือเหาะนะแต่ผมไปลองดูมาหลายตาแล้วทั้งหมด rank หมดธรรมดาแล้วมันไม่ได้นะครับผมนะก็เลยมาทำคลิปชี้แจงก็แล้วกันผมคิดว่าน่าจะได้จาก เรือเหาะนั่นแหละแต่มันยังไม่เข้ามานั่นเองนะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะมาประมาณ วันที่19นู่นแหละน่าจะนานๆอยู่อาจจะหลังๆก็ได้นะครับนี่ทุกคนก็ไม่ต้องตระหนกตกใจไปว่าทำไมมันหายากทำไมหาไม่ได้นะครับผมนะก็แบบรอ GM เขาแก้ดีกว่านะครับผมนะก็น่าจะแบบหลังๆนั่นแหละก็แฟนเพจก็ยังไม่แก้ข้อมูลเลยนะครับนี่ข้อมูลยังบอกว่ามี6กล่องมี6ฟองเท่านั้นมันยังไม่มีครบ12นะแล้วก็มันจะได้ยังไงเนี่ยเขาบอกว่า21 เมษายนวันสุดท้ายสามารถแลกของรางวัลได้ไข่สีฟ้าก็คือแลกได้ถึงวันที่21แต่ไข่สีแดงเนี่ยเราก็ได้แค่6ฟองเราก็ขาดอีก6ฟองใช่ปะถึงจะได้เป็นชุดตัวนี้ ขอสรุปเลยด้วยกันนะครับผมนะจากความคิดของผมจากเนี่ย <laughs> จากการคาดเดาของผมก็คือมันน่าจะ drop จากเรือเหาะจริงๆนั่นแหละครับผมก็คือมันยังไม่อัปเดตเข้ามานั่นเองก็รอประมาณหลังๆนั่นแหละนะประมาณวันที่19นั่นเองถึงจะมีแบบเรือเหาะมาให้เราเก็บไข่สีแดงนะครับผมนะก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรผมก็น่าจะได้กันทั้งเซิร์ฟนั่นแหละไม่ต้องห่วงครับผมก็คือ น่าจะได้กันทั้งเซิร์ฟแหละน่าได้ทุกคนแหละไม่ต้องกลัวนะครับผมน่าจะแบบเขาน่าจะรอแก้อยู่นะครับวันนี้ก็คืออาจจะแบบทีมงานเขาอาจจะแก้อยู่นะครับผมนะก็รอดูกันแล้วกันว่ามันสามารถรับได้ไงแต่ผมมั่นใจเลยว่ารับได้จากเรือเหาะนั่นเองเพราะว่าไปเห็นเซิร์ฟของคลิปต่างชาติมาแล้วก็เตรียมรอเก็บกันเลยนะครับเดี๋ยวจะเก็บได้ตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาโพสต์ในแท็บชุมชนให้อีกทีนะครับผมนะก็รอดูกันเลยนะผมว่า มันจะมาเปิดให้เราเก็บได้วันไหนนำสำหรับไข่สีแดงแล้วก็ทางแฟนเพจเขาจะอัปเดตวันไหนนะครับเดี๋ยวขอรีใหม่ในที่เผื่อเขาแก้โพสต์แล้วนะครับผมนะ เป็นไข่สียังดูก่อนว่าจะแก้หรือยังนะครับผมนะเผื่อแบบก็แก้แล้วนะ เป็นไข่6ฟองเหมือนเดิมเลยยังไม่ได้แก้นะครับกิจกรรมตัวนี้ก็คือถูกโพสต์เมื่อ 55 นาทีที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเที่ยงพอดีเลยนะครับผมนะคือผมไปเล่นมาตั้งแต่เช้าแล้วเล่นตั้งแต่8โมงเช้าแล้วหาไข่สีแดงอยู่สักพักแล้วก็คิดว่ามันน่าจะยังไม่เข้ามานั่นเองนะครับผมนะ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมโดดแลนเองเก็บไข่เพื่อแลกเป็น Hister Hunter เป็นชุดที่แบบสวยมากๆเลยครับผมนะก็ไม่อยากให้พลาดกันสำหรับชุดตัวนี้นะครับนะก็รอเลย ก็อย่างแรกเลยก็คือรอครับผมรอเขาอัปเดตใหม่นะครับผมรอโพสต์ใหม่หรือว่ารอเขาแก้ไขโพสต์หรือว่าแก้ไขในตัวเกมทั้ง2กิจกรรมเลย ไม่ว่ากิจกรรมปาร์ตี้ลับไข่อีเตอร์แล้วก็จะเป็นโดดแลนนะก็รอกันแล้วกันนะครับผมนะก็ขอสรุปไว้ตรงนี้เลยก็คือรอหาไข่สีแดงจากเรือเหาะนั่นเองนะครับผมนะเรือเหาะก็รอเก็บกันเลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วแหละถ้าใครสงสัยอะไรตรงไหนอีกก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแหละใครอยากรู้วิธีได้รับตัวละครคาเพล่าก็ไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า
To go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.